มื้อนี้เฮาพากันมาเบิ่งอันภาพเขียนประวัติศาสตร์ 3,000 4,000 ปี ไอ้สาครห่มป่าเนาะ สาครห่มป่า ผู้รับเหมา นายช่าง สารพัด แล้วก็ขวัญใจสาวแก่แม่ไม้ คู่แข่งมิตรชัย อายุเท่ากันบ่
หลายกว่าผมครับ
ผมหลายกว่า
เท่าใดไอ้มิตรนะ
55 ครับ
บ่
ผม 53 บ่
53 เนาะ อันเมื่อกี้นี่ไอ้สาครเว้าแม่นหยังก่อที่ว่ามันเก่งนะ ผม
คล้ายๆกับมีหยังมาเที่ยว
ใส่ นั่งเบิ่งดู
ครับ เชิญนะครับ
โอ้ คล้ายๆมีหยังลอดเนาะ
มีสัตว์สิงวาสาลอดครับ ผมว่า
สัตว์สาวาสิ่งแล้วบ่แม่นลมพัดบ่
บ่ คือบ่แม่นครับ
ซั่นกะทางหนู ซั่นกะทางกระ
ทางหนูหรือสัตว์ป่าเนาะ
เป็นสัตว์ป่า เป็น
โอเค
สัตว์ใหญ่ครับ เป็นกินใหม่ๆ
โอ้ หมากกะบกมันเอามากิน แสดงว่าอยู่นี้แม่นหยังสิกินหมากกะบกได้
กระแตหนู
งั้นมันก็เลยเป็นทางผ่าน อันนี้คือวิชาของนายพรานเนาะ อันนี้เนาะ โอ้ พี่สาคร ดร.เจริญชัยกับพรานมิตร ได้นอนเบิ่งเด้อ อันนี้นะ เข้าไปนอนเบิ่งได้ เป็นภาพเขียนที่ต้องนอนดู เดี๋ยว ดร. เจริญชัยกำลังตรวจสอบดูว่ามันจะเป็นภาพอะไรก็พิจารณากันไป
มีรูปคน แต่ว่าเบิ่งนี่ก็อยู่
ไอ้มิตร มุดเข้าไปเบิ่งดูฮะ
โอ้ สิถ่ายให้ เข้าไปเลย
เข้าไปนะแม่ พู้นพรานมิตรเพิ่นกำลังสำรวจ
รูปคน คนนะครับ
แต่ว่ามันสิมีตัวน้อยตัวใหญ่ครับ รูปเดียวกัน
ตัวนี้สิเป็นหน้าผา
หืม ตัวเลอ ตัวเลอ
ตัวนี้ครับ ลายเทงเขา
ไม้
รุ่นครับ
ครับ ลายเทง
โอ้
เปเป็นบ่ลายเทง
อันนี้บ่
เนี่ย
ตัวใดก็
ตัวสุดท้ายนี่ครับ
ตัวสุดท้าย
กับตัวโน้นจะคล้ายกัน
โอ้ นี่ตัวนี้ ดร. เจริญชัยว่าตัวนี้
เนี่ยก็ยังมี ตัวนี้ก็มี แต่ว่ามันกระเทาะเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็มี
ครับ
มันก้นเนาะครับ
แม่มันกระเทาะ
ครับ กระเทาะออกมา
เขียนถือว่ายาวเติบ
เออ นี่
เกือบ 3 เมตร
กระเทาะออกหมดเลย
เนี่ย มีเป็นช่วงๆ ชำรุดตามกาลเวลา
น้ำดิน
ถ้าถามผมก็คืออาจจะเป็นตัวกำมะถันขี้มาดบ้านเฮาอะนะ
โอ้ขี้มาด
อันนี้มันคือแดง
ขี้มาดบ้านเฮาเวลาเฮาวางไว้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
โอ้กำมะถัน
กำมะถันเนาะ
เขาสิเอามาไว้เฮ็ดหยังเนาะ
มันอยู่ในดินอยู่แล้วครับ